ราคาน้ำมันที่เราเติมอยู่ทุกวันเนี่ยไม่ได้มาจากน้ำมันอย่างเดียว จริง ๆ แล้วมีหลายส่วนเลยนะครับ ที่รวมกันเป็นราคาขายหน้าสถานีบริการ There are many different things that go into the price we pay for gas at the station every day. ซึ่งคำว่าจ่ายนะครับไม่ได้ออกเสียงว่า pay นะครับ สังเกตไหมครับว่าเมื่อกี้เราพูดว่า pay ด้วยเสียงพอพานหรือตัว P นะครับ ตัว P ไม่ใช่ตัว P เป็นตัวพอพาน pay เทียบกับอีกคำหนึ่งคือเล่นนะครับ พอลอ play ต้องควบกล้ำนะครับ แล้วถ้าอีกคำหนึ่ง pray พอรอ pray แปลว่าสวดมนต์หรือว่าเหยื่อก็ได้นะครับ เดี๋ยวดู สามคำนี้นะครับ มีคำว่า pay play pray คิดว่าเราพูดคำไหนครับ pray สวดมนต์ pay จ่าย play เล่น คิดว่าเราพูดคำไหนครับ ถูกต้องครับ โครงสร้างราคาน้ำมันขายปลีกของไทยแบ่งง่ายๆได้ สาม ส่วนนะครับ หนึ่ง. ต้นทุนน้ำมัน หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อ้างอิงจากราคาตลาดสิงคโปร์ เพราะเขาเป็นตลาดกลางของเอเชีย สอง. ภาษีและกองทุน ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ประกอบด้วยภาษีสรรพสามิต ภาษีเทศบาล ภาษีมูลค่าเพิ่ม กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง และกองทุนอนุรักษ์พลังงาน สาม. ค่าการตลาด ห้าเปอร์เซ็นต์คือค่าใช้จ่ายของสถานีบริการ เช่น พนักงาน ค่าน้ำ ค่าไฟนะครับ แล้วเวลาราคาน้ำมันโลกถูกเนี่ยทำไมราคาในไทยไม่ลดตาม เพราะรัฐบาลใช้กลไกการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง โดยมีทั้งเก็บเงินเข้า และชดเชยราคา ในบางครั้งที่สถานการณ์ราคาน้ำมันตลาดโลกลดลง อาจมีการเก็บเงินเข้ากองทุน ส่งผลให้ราคาขายปลีกน้ำมันไม่ลดลง หรือลดลงช้ากว่าตลาดโลกในช่วงนั้น เพราะฉะนั้นแล้วราคาน้ำมันไทยนั้นมีที่มาที่ชัดเจน ถ้าเราเข้าใจโครงสร้าง เราก็จะเข้าใจราคานะครับ Once you understand how it works, the price makes more sense. วันนี้ลาไปก่อนนะครับ See you later. สวัสดีครับ